สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นซากุระ อี พี สามกันนะคะ ไปไปเล่นกันเลย จะเห็นว่าการตั้งกล้องเราก็จะเหมือนเดิมแบบเป๊ะๆ โอเคต่อคนตอนนี้ชุดเราแบบว่าเราขอเปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนละกัน เข้าไปในเกมกันเลย ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วใช่ไหม เราก็ต้องไปโรงเรียนทุกคนเราไม่เอากระเป๋านะรอบเนี้ย เดี๋ยวเราปิดเสียงวันนึง เสียงมันดังเกิน โอเคทุกคน ไปไปกัน ฮัลโหล ไปทุกคนไปโรงเรียนกันดีกว่า ไปโรงเรียนกันดีกว่า สามารถสวัสดีคนนี้ได้ไหม เอาได้ได้ได้ เราจะสวัสดีได้ตั้งแต่ว่าคนที่ขึ้นว่าฮัลโหลนะจ๊ะ อันนี้ทุกคนคนนี้เราสวัสดีได้ ก็คือถ้าเรากดฮัลโหลกับเขามันจะมี อ่า ท่าทางนะทุกคน เพราะเขาขึ้นฮัลโหลกับเรา โอเคทุกคนเราไปโรงเรียนกันดีกว่า อาจารย์สวัสดีด้วย ไม่น่า ปิงยังก็ยังก็ยัง ไปลบกระดานดีกว่า แป๊ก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  โอเคทุกคนเราลบกระดานเสร็จแล้ว แล้วก็ต้องไปเรียน นี่ครูแปดโมงแล้วนะครูยังไม่มาเลยปกติโรงเรียนนี้เขาต้องให้เข้าแปดโมงไม่ใช่เหรอ แล้วครูไปไหนแล้วอ่ะ วันนี้ต้องไปตามครูจริงๆหรือไงฮะ อ้าวครู มาอยู่อะไรตรงนี้ ครูไปสอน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  ไปสอนไปสอนไปสอน ครูไปสอนสิคะไปสอน ครูไปสอน ถ้าครูไม่ไปสอนหนูจะไปสอนเองนะ โอเคครูไม่ไปใช่ไหมโอเคหนูสอนเอง ดูซิครูจะออกมาไหมอ๋อนี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเองครูครูหาย ตกใจหมด นั่งที่ดีกว่าทุกคน นี่เลยนะทุกคนนั่งที่ โอเคทุกคนคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมาต่อ อี พี หน้า